มันเยอะเกินผมขอคุยกับโดดๆเลยได้ไหม เนาะ ฝนมาแล้ว เข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ก่อนนะแชร์ก่อนนะตอนนี้ก็ทั้งหมด93ท่านนะครับ295ท่านแล้วขอบคุณครับที่เข้ามาบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะมาทำอะไรกันที่นี่วันนี้ ผมอยู่ อำเภอทับทัน จังหวัด อุทัยธานีนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่เขาอยู่แค่2คนใช่ไหม ใช่ป่ะ คือคุณลุงและคุณป้าคุณลุงเนี่ยติดเตียงส่วนคุณป้าเนี่ยรับจ้างตัดไม้หาไม้ทำฟืน ได้รายได้ประมาณ100 กว่าบาท นะฮะต่อวันประมาณนั้น100-200เขาบอกอย่างนี้นะที่ผมได้ข้อมูลมานะฮะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากได้ก็มีหลายๆอย่างเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันเข้าไปดูพร้อมกัน ผมมาถึงนี่แต่ยังไม่ได้เข้านะด้วยฟังครับเพิ่งมาจอดรถแล้วก็เตรียมกล้องถ่ายเลยยังไม่ได้เข้าไปดูยังไม่ได้เข้าไปเห็นผมบอกเลยว่าสไตล์ผมคือเห็นพร้อมกันเราจะไม่มีการนัดแนะสคริปต์หรือไม่มีการที่จะมานัดให้เขาพูดให้น่าสงสารไปเห็นด้วยกันสไตล์ผมแบบนี้ถ้ามุติว่าไปเห็นแล้วเปิดว่าเขาไม่ได้ลำบากจริงเป็นการไปหี่ เราออกเลยกลับเลยแต่ถ้าน่าสงสารจริงคุยแล้วน่าช่วยดูว่าแล้วดูว่าเราจะช่วยอะไรกันบ้างนะไป เฮ้ย ถอดนี่เนาะ อ๋ออย่า เอาเข้ามา เมื่อกี้มีเพื่อนบ้านมายืนดูอยู่ด้วยบอกว่าผมขอถ่ายทำก่อนผมขอคุยกับเขาก่อนก็เลยให้เขา เดี๋ยวเพิ่งเข้ามายุ่ง <laughs> เดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยด้วยไม่เอา ผมอยากเพราะว่าเราคุยผมชอบคุยกับผมคนเดียว นะ ก็เลย อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามีสองประตูเหรอ กูก็เข้าทางงูนให้กูเข้าลำบากซะกัน <laughs> ที่เป่งเดียววันนี้ก็เจอกันเลยเนี่ยโอ้โธ่ ไงล่ะคุณพ่อ ระวังโป๊นมีแม่มีผ้าปิดผ้าปิดด้วย ผ้าปิดอันนี้แม่ภรรยาหรือเป็นแม่เขา
เป็นภรรยาจ้ะ
ภรรยาโทษนะโทษนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโป๊เนาะ อ่ะปิดด้วยก่อนเนอะอายเขาอายเขา เป็น อะไรครับตอนแรกถึงได้เป็นแบบนี้
เส้นเลือดในสมองตีบ
แม่มานี่เลยแม่มายืนนี่เลยแม่ไม่ต้องไปยืนแอบเลย
เส้นเลือดในสมองตีบนะ
อ๋อแล้วก็ผ่าตัด
ไม่ผ่าไม่หายอยู่ๆเขาก็เป็น
ก็คือเอามาพึกเลย ตอนนี้ก็ มีลูกไหม
นี่จ้ะ
แล้วลูกอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ลูกสาวยังนอกคนเล็กเขาเพิ่งมาจากบ้านแม่จ๋าเสื้อสีส้มอ่ะ
นะ เอาลูกมาดูสิเอาลูกมาดูดิ
เสื้อสีส้ม
เดี๋ยวเอาลูกมาสิเพราะว่าตอนที่แจ้งไปกับผมบอกอยู่กันสองคนผัวเมียใช่ไหม
โน่นมานี่ลูก ใช่จ้ะแต่นี้เขา บ้านป้าจ๋าก็อยู่ติดโรงเรียน
อ๋อโอเคนั้นมีลูกก็เอาลูกมาดูด้วยมาเอาดีจ้าดีลูกดีแล้วคุณป้ากินคนเดียวเหรอ ตอนเนี้ยทำงานคนเดียว
จ้ะ
ทำอะไร
รับจ้างทั่วไป
ทั่วไปคือใครหาทำอะไรตัดฟืนถางหญ้า
ใช่
ไถนาเกี่ยวข้าวอะไรไปหมด
ใช่
ได้วันเท่าไหร่
200บางทีก็300
200 300มีทุกวันไหมถ้า200 300เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้า300เนี่ยตกเดือนละ 9,000
ไม่ได้มีทุกวันนะ
อ๋อมันต้องบอกให้ละเอียดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะคิดว่าเฮ้ยมีทุกวันหรือเปล่าแล้ว300นี่คือรายได้ดีนะ
เป็นบางวัน
เป็นบางวัน
บางวันก็ไม่ได้ไปทำบางวันก็ไปทำอะไรเงี้ยบางวันก็ไปรับจ้างเขาถอนหญ้าถางหญ้าก็ได้200
อืม
ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอแล้วค่าโรงเรียนลูกอีก อืม
กี่ปีอะไรเงี้ยเป็นมากี่ปีนะ
ได้ปีจะได้ปีเนาะปีกว่าๆแล้วเนี่ย
เหมือนพ่อผมเลยเมื่อก่อนพ่อเป็นแบบเนี้ยแต่พ่อผมตายไปแล้ว อืม พูดไม่ได้ ไม่เป็นไร มาแป๊บหนึ่งเนาะ เคยอดไหมทำจริง อดยังไงอะ
ต้องไปขอข้าวพระกิน
ขอข้าวพากินมันที่ผมขออนุญาตเนาะเดี๋ยวเรามานั่งคุยข้างหน้าเดี๋ยวผมยืนแล้วคุณป้าก็ตัวเตี้ยผมก็ต้องก้มโค้งอย่างนี้ ผมปวดหลัง นะอ่ะนั่งกันเลยตรงเนี้ยนั่งหน้าเตียงเนี่ยมาจะได้เห็นทั่วหน้ามาลูกมาคนนี้มานั่งกันนั่งกันอ่ะนั่ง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 มา
โอ้ยขาก็ไม่
ระวัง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  โทษโทษโทษ
นั่งงอขาไม่ได้แล้วโทษที
เอาแล้วนั่งงอขาไม่ได้อย่างนี้เวลาไปทำงานอ๋อนี่มาดูเฮ้ยเข่าผ่าเว้ยอันนี้คือ อันนี้เป็นอะไรฮะทำไมต้องผ่าใส่เหล็ก
ลดความ
ตัวความใส่เหล็กปะใส่เหล็กปะ
ใช่
ใส่อยู่
ลูกสะบ้านี่ไม่มีเลย
แล้วทุกวันนี้ก็คือแบบว่าต้องหากินคนเดียว
ใช่
ทั้งส่งลูกเรียนด้วย แล้วก็ดูแลสามีด้วย
ลำบาก
ถามจริงเคยแบบไม่มีอ่ะที่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยจริงๆบางวันเนี่ย ต้องไปหาพระขอข้าวพระมากิน ลูกก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
เอาแล้วเวลาหนูไปโรงเรียนไม่มีตังค์ไปแล้วทำไงลูก
ก็เพื่อนที่โรงเรียนเขาสนิทกันเขาก็แบ่งให้กินบ้างอะไรบ้าง
เพื่อนแบ่งให้กิน
บางครั้งเพื่อนก็ให้เงินไว้กินขนมบ้าง
เสื้อผ้านักเรียนมีกี่ชุด
จุดเดียว
มีชุดเดียวค่ะ
ชุดเดียวแป๊บนึง มานี่ลูกมานี่มาหาลุงมานี่มานี่มารุ่นลุงแล้วมานี่มาไว้ใกล้กันมา ชุดเดียวนี่ใส่5 วันเหรอ
ค่ะ
แล้วมันใส่ทันเหรอ
ซักกลับมาเย็นก็ซัก
ก็ต้องซักซักซักอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาก็ซักในขอโทษนะ ขอยืนยันหลักฐานขอดูชุดนักเรียนหน่อย ให้ลุงดูหน่อย
ในถุงอะ
อยู่ในถุงเลยรื้อก็เละเลย
ในถุงกระสอบมันไม่มีไม้แขวน <laughs>
พอนั้นเอามาไปหยิบไปถุงกระสอบมาไปหยิบมาไอ้เตี้ยหยิบมาเดี๋ยวให้อะไรลุงอ่ะลุงไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้
อยู่ตรง
อันนี้นี่เตี้ยหยิบมาเอานี้
เสื้อ
มาดูกันอย่างนี้เลยมา
เสื้อผ้าอยู่ในนั้นหมดเลย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ค่ะอยู่ในนั้น
เวลาจะใส่ก็เอาออกมารีด
ว่าครูเขาแจกแค่ชุดเดียว
อยู่กระสอบไหน
เราไม่มีตู้เสื้อผ้า
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ไม่มีค่ะมีแต่ของเจ้าบ้านเขาหมดเลย
นี่คืออันนี้แป๊บนึงของเจ้าบ้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่คือบ้านเช่าเหรอฮะ
บ้านเช่าค่ะ
ใช่
ไม่ใช่บ้านตัวเองเหรอบ้านเช่าเหรอ
ใช่ค่ะ
เช่าเดือนเท่าไหร่แม่เช่าเดือนเท่าไหร่
800
800
800ต่อเดือน เท่ากับว่าตอนนี้รับภาระทั้งหมดคือค่ากินสามีดูแลสามีลูกแล้วก็ตัวเองกินข้าวแล้วไหนค่าเช่าบ้านอีก
เวลาทำงานใกล้ๆก็จะวิ่งกลับมาเอาข้าวมาให้กิน
สมมุติทำจริงนะไอ้ที่บอกงานไม่ได้มีทุกวันเนี่ยเดือนไหนที่มีงานน้อยสุดนับได้ไม่กี่วัน
3 วัน 4 วันนึงมั้ง
เฮ้ย
จริง
ค่ะ
เดือนหนึ่งมีงาน3วันนั่นแสดงว่าคุณแม่มีเงินไม่ถึง900ต่อเดือน
ใช่
ในเดือนนั้นใช่ไหม แล้วอยู่ยังไง
ก็คนนู้นมาช่วยมั่งคนนี้มาช่วยมั่งแล้วก็ไปขอข้าวเขากินมั่งอะไรเงี้ยขอข้าววัดส่วนมากจะไปขอข้าววัด
ในบ้านไม่มีอะไรเลยมีแค่พัดลมนะที่เห็นนะ
พัดลมก็แตก
พัดลมอันนี้ก็ของพระเขาเอามาให้
ของเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเป็นพระ
ทำจริงแม่เคยน้อยใจไหม
น้อยใจแต่ต้องสู้อ่ะ ก็เนี่ย
เคยเห็นลูกไปโรงเรียนมีชุดนักเรียนแค่ชุดเดียวเนี่ยเคยสงสารลูก บ้างไหม แล้วเวลาลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนบอกลูกยังไง
หนูวันนี้ไม่มีตังค์นะลูกนะไม่เป็นไรแม่ก็มาว่าอย่างนี้นะ พัดลมก็พัง
ไม่เป็นไรแม่ คือบอกลูกไม่มีตังค์ไปโรงเรียนนะ แล้วหนูก็
เดี๋ยวถ้าเกิดแม่ไปทำงานแม่ได้เงินมาไวแม่จะไปเอาไปให้ตอนเที่ยงอะไรเงี้ย
แล้วถ้าสมมติมีไหมวันไหนที่เพื่อนไม่รู้ว่าเราไม่มีตังค์แล้วเราอดอ่ะ มีไหม
มีค่ะ มีมั่ง
ทนได้เหรอลูก
ก็เข้าไปอยู่ในห้องเรียน
<laughs> อยากเห็นเพื่อนกิน
คือ เพื่อนกินกันแล้วเราไม่อยากเห็นเขาเราไม่อยาก กินกับเขา เราก็ไปเข้าเวรหลบห้องเรียนคนเดียว
ใช่ค่ะ
เห็นเพื่อนใส่ชุดนักเรียนสวย รู้สึกไงลูก อยากมีไหม
น้อย น้อยใจบ้างแล้วก็อยากมีแบบเพื่อนมั่ง
ขอลองดู
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กระสอบนี้หรือเปล่าเพราะมันมีทั้งหมด
ไปดูดิ
สอง
ดูดูดิกระสอบไหนวะ นี่เหรอเสื้อผ้าที่อยู่ในถุงนี่คือตู้เสื้อผ้าหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะย้ายออกมาจากบ้าน
โอ้ยเก่ง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงไม่ดูแล้วกันนะเอาเป็นว่าแค่นี้
ออกมาแล้วเปล่า
เป็นเคสที่กู4 เดือน5 เดือนแล้วที่ไม่เคยเจอเคสขนาดนี้นะฮะ นี่คือ เด็กมีชุดนักเรียนที่ว่ากูเคยเห็นก็คือ7 คนที่เราไปเจอที่ว่ามีชุดนักเรียนชุดเดียวแต่เขายังมีญาติพี่น้อง แล้วก็ยังมีตู้มีที่นอนแต่เนี่ยแม่นอนตรงไหนกัน
นอนตรงเนี้ย
นอนตรงนี้
แล้วที่นอนอยู่ไหน
เอาผ้าห่มปู
ก็ใช้ผ้าสีฟ้าน้ำปูนอนค่ะ
อย่าว่างูนี้นะลูกเนอะลุงไม่ได้มาจะทำลายของหนูนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนี่คือชุดเนตรนารีของหนูเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรียนเฉพาะวันไหนลูก
เฉพาะวันพฤหัสค่ะ
พฤหัส
แล้ววันไหนอันนี้คือชุดนักเรียนเนตรนารีนะ ดูนะคุณดูนะครับ นี่ใส่มากี่ปีแล้วลูก
ตั้งแต่ป .5
ตั้งแต่ป .5 ป.6 ได้อะค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ปอะไรแล้ว
ม.2 ค่ะ
นี่อยู่ตั้งแต่ป.5 ไหนลุงขอดูหนูใส่เด้ชุดเนี้ยที่หนูใส่เรียนทุกวันนี้นี่คือชุดที่ยังใส่เรียนปัจจุบันนะ ไหนใส่ให้ดูสิอยากเห็น
ยังใส่ได้อยู่
เพื่อนอะไรเนี่ยไม่ได้ซักด้วย
ไอ คางดูอยู่ป่าวะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เพราะว่ากูอยากให้เห็นเคสนี้หมายเลยอยากให้คนใน YouTube เห็นด้วย นี่ที่หนูใส่ตั้งแต่ป.5 จนทุกวันนี้อยู่ม.2 ก็ยังใส่เสื้อตัวนี้อยู่
ค่ะ
อยากได้ใหม่ไหม
ก็อยากค่ะ แต่ว่าไม่มีตังค์
แล้วเวลาเพื่อนไป เที่ยวงานหรืออะไรเงี้ยเดินห้างเนี่ยเวลาเขากินอะไรดีๆขนมเงี้ยหนูอยากกินไหมลูก
อยากค่ะ
แล้วทำไง ขอเขาไหมหรือว่าเขาแบ่งให้กินหรือยังไง
ก็เข้าไปขอเพื่อน บางครั้งเพื่อนก็ไม่ให้
เขาไม่ให้เขาบอกว่าไง เขา <coughs> บอกว่าไง
บอกว่ากูไม่ให้ มึงมีตังค์มึงก็ไปซื้อกินเองบ้างดิ หนูก็บอกว่าหนูไม่มีตังค์หนูขอกินหน่อยยังได้ไหม บอกไม่ได้
ขอ นิ่งๆ เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ให้
ใช่ค่ะเขาบอกไม่ให้
แล้วลูกเคยกลับมาบอกเราไหมว่าเขาหิวยังไง เนาะ
เห็นเพื่อนกินอะไรอยากกินมั่งอะไรเงี้ย บอกเอออย่าไปอยากกินกับเขาเลยลูกเดี๋ยวเรามีตังค์เราค่อยกินก็บอกกับลูกเนี่ย เวลาเรามีตังค์เราค่อยกินลูกไม่ต้องน้อยใจ
อืม
เดี๋ยวแม่ทำงานมาเดี๋ยว ไปซื้อขนมถุงละ5 บาทถุงละ10 บาทกินเอาลูก ไม่ต้องไปอยากกินแบบเขา มาบ่นน่ะเขามาเขาโอ้ยไปเดินห้างเพื่อนไปเดินห้างมาคุยให้ฟังอะไรอะไรเงี้ย
ไหนขอดูเสื้อเรียน อันนี้เสื้ออันนี้นะเอานะคุณหลายๆคนเห็นแล้วนะครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่านี่คือชุดเนตรนารีที่น้องใส่ตั้งแต่ป.5
กระสอบนั่นน่ะ
ป.6 จนทุกวันนี้น้องอยู่ม.2 ก็ยังใส่เสื้อตัวนี้ โทษนะลูกนะลุงขอโทษนะมันเล็กจัดอย่างเงี้ยแล้วหนูเคยโดนทำจริงหนูเคยโดนล้อไหมลูกเคยโดนล้อไหม ว่าเสื้อเก่าหรือว่าไม่มีเงินกินเนี่ยเคยโดนเพื่อนล้อไหมลูก
ไม่ค่ะส่วนมากจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเพื่อนเขาจะไม่รู้กันว่าอันนี้มันชุดใหม่หรือชุดเก่า
แต่ที่ลุงเห็นเนี่ยขี้เกลือเต็มเลยนะลูกนะ และนี่ก็หนูไม่มีตู้ใส่เสื้อผ้า ก็เอาใส่กระสอบไว้
จะใส่จะเอาไปปั่นเอาไปซัก
แล้วเวลาที่ไปโรงเรียนเนี่ยรีดป่ะหรือว่าไปแบบยับๆแบบนี้
อะยับยับค่ะ
รีด
บางครั้งก็รีดแต่เตารีดมันเป็นพังหรือเป็นสนิมอะไรสักอย่างนะคะเวลารีด
พัง <laughs> รีด
เต้หยิบ
มันก็จะเป็นคราบ
มาดูดิหยิบมาดูเต้หยิบมาดูดิ กล้องอยู่เฉย
เนี่ยเตารีดอยู่นี่จ้ะนี่จ้ะ
จับภาพไว้ มันต้องนั้นเดี๋ยวมันจะคนจะเวียนหัว เอาเฉพาะเตี้ยส่งมา นี่คือเตารีดของน้องที่ใช้รีดเสื้อผ้านักเรียนเนาะ
ค่ะ
ใคร บอกให้ติดต่อหาผม
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ที่เป็นกู้ภัยใช่ไหม ให้ติดต่อหาผมใช่ไหม
เพราะว่าไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครแล้วไง ทีนี้เขาดูในอะไรอะเรียกไม่ถูกอีก
ใน YouTube ในเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยประสานงานช่วยประสานงานให้
อืม
กลับบ้านมาเด็กอื่น มีโทรศัพท์เล่นเด็กคนอื่นมีทีวีดู หนูอยากดูทีวีไหมลูก
อยากค่ะ แต่ก็ไม่มี
แล้วเวลาอยากดูหนังทำไงไปดูบ้านเพื่อนหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะหนูไม่
อยู่แต่เนี้ยอยู่บ้าน
ค่อยสุงสิงกับใคร
หนูก็อยู่บ้าน
ใช่อยู่บ้านกับแม่กับพ่อ
อยู่ในบ้านของเราเอง
ค่ะ
บางทีเราไปทำงานก็ให้ลูกอยู่ ถ้าไปทำงานไกลๆอะไรเงี้ย
ถามจริงลูกนะถามจริงนะเวลาเห็นเพื่อนเขาใส่เสื้อผ้าสวยๆเนาะมีช่วงเรียนดีๆสะอาดใส่รองเท้าสวยๆใส่ หนูรู้สึกยังไงอยากถามเขารู้สึกจริงๆเลย
น้อยใจ ว่าทำไมตัวเองไม่มีเหมือนเพื่อนบ้าง ทำไมชีวิตของตัวหนูต้องเป็นแบบนี้ หนูอยากได้ของดีๆแบบเพื่อนแต่หนูก็ไม่เคยมี
อยากฟัง
ไม่เคยได้มีอะไรแบบเพื่อนดีๆใส่แบบเพื่อนบ้างเลย ใส่แต่ของเก่าๆกันขาดรองเท้านักเรียนก็ขาดใส่ตั้งแต่ป.6 รองเท้าผ้าใบก็ไม่มีใส่เหมือนเพื่อนเขา น้อยใจมากที่สุดเลย หนูไม่เคยได้อะไรในสิ่งที่ต้องการมาตลอด
อืม ร้องไห้อีก
สงสารลูกใช่ไหมนี่สงสารลูกเขาร้องไห้เหรออันนี้เขาร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วเขาดีๆอยู่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้ครอบครัวลำบาก
เอาบอลลมยางมาป่ะ
อืม
เอาเข้ามา อันนี้คุณแม่เดี๋ยว คุณ <coughs> แม่เอา อันเนี้ย มันกินไฟไม่มาก นะ เอาใส่ให้ แผลก็หนอน
อื
นะมันจะได้ไม่มีแผลกดทับถูกป่ะนะ
ม จ้ะ
แล้วก็ เอางี้ลูก ลุงจะพูดให้ฟังนะว่ามีคนใจดีช่วยทุนทรัพย์ลุงมาในการเดินทาง 10,000 บาท
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยลุง เขาช่วยลุง แต่ลุงจะให้หนู โดยที่ไม่เกี่ยวกับทางนี้ที่จะช่วย นะ ลูกเพจหลายๆท่านครับตอนนี้กี่คนละ 1,300 ท่านนี้นะครับบางคนเพิ่งเข้ามาไม่รู้เหตุการณ์ว่านี่คืออะไรนะฮะที่อยู่ตรงนี้คือบ้านเช่าเช่าเดือนละ800คุณแม่ท่านนี้ทำงานรับจ้างได้วันละ200บ้าง300บ้าง ทั้งเดือนนะครับบางทีมีงานจ้างอยู่แค่3วันนั่นคือมีเงินรายได้เดือนหนึ่งมีเงินแค่900บาท นะครับ เด็กคนนี้นะครับ ชุดนักเรียนมีชุดเดียว5วันไปโรงเรียนมีชุดเดียวกลับมารีบซัก นะแล้วก็รีดเสื้อเนตรนารี มีอยู่ตัวเดียวนะครับตั้งแต่ป.5 จนทุกวันนี้น้องอยู่ม.2 แล้วก็ยังใส่ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วที่คุณเห็นว่าถุงนี่คือถุงอะไรนี่คือตู้เสื้อผ้าของเด็กคนนี้ครับ